สรุปผลการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนการทำงานในพื้นที่ ระบบการทำงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ในสำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่ เป็นอำเภอนำร่องเพื่อค้นหารูปแบบการทำงานเป็นกรณีตัวอย่าง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดำเนินการครอบคลุมทุกอำเภอ ให้อำเภอพิจารณากำหนดพื้นที่เป้าหมาย ยึดหลักสามพร้อม ได้แก่ เจ้าหน้าที่พร้อม เกษตรกรพร้อม และพื้นที่พร้อม เกิดกระบวนการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรแบบมีส่วนร่วม และปรับระบบการทำงานที่สอดคล้องและเหมาะสมกับพื้นที่ โดยยึดเกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการทำงาน เมื่อกำหนดพื้นที่เป้าหมายได้แล้ว เข้าสู่กระบวนการจัดเวทีชุมชนร่วมกัน ระหว่างนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรและกลุ่มเกษตรกร เพื่อค้นหาความต้องการพัฒนาอาชีพการเกษตร โดยวิธีการให้รู้จักตัวตน ใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ตนเอง Mind Map บัตรคำ สวอต เพื่อนำไปสู่การมองภาพปัจจุบัน อนาคต ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเอง โดยมีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร เป็นผู้ร่วมจัดกระบวนการเวทีชุมชน ร่วมกับเกษตรกร พบว่าบางปัญหาเกษตรกรสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง บางปัญหาเกษตรกรไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง แต่ชุมชนแก้ไขร่วมกัน หากแต่บางปัญหาเกินกำลังเกษตรกรหรือชุมชน ก็สามารถเสนอเข้าเป็นแผนงานโครงการให้หน่วยงานราชการช่วยแก้ไขได้ การพัฒนาการเกษตรต้องอาศัยความร่วมมือ โดยให้เกษตรกรเป็นผู้ค้นหาวิธีการพัฒนาด้วยตนเอง มีนักส่งเสริมการเกษตรเป็นผู้ร่วมดำเนินการ ดังนั้นงานส่งเสริมการเกษตรในยุคปัจจุบันจำเป็นต้องอาศัยข้อมูล ข้อมูลอาจหาได้จากตำรา เอกสาร หรือหาได้ในพื้นที่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเรามีข้อมูลเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ ประกอบการเขียนแผนงานโครงการ เพื่อพัฒนาอาชีพการเกษตร และแก้ไขปัญหาร่วมกันทั้งสามฝ่าย คือภาครัฐ เอกชน และเกษตรกร บทบาทนักส่งเสริมการเกษตร เป็นผู้สร้างกระบวนการและลำดับข้อมูลให้เกษตรกร ส่วนเกษตรกรเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ นี่คือรูปแบบการทำงานส่งเสริมการเกษตรในยุคปัจจุบัน